สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตในส่วนของพยากรณ์อากาศประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาช้าแต่มาแน่นอนนะคะเราไปรับชมโดยรวมของพยากรณ์อากาศประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเลยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้บริเวณประเทศไทยตอนบนช่วงต้นและกลางเดือนจะมีอากาศอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปและมีอากาศหนาวบางแห่งบางพื้นที่มีหมอกในหลายพื้นที่เช่นกันค่ะจากนั้นสภาพอากาศจะแปรปรวนโดยจะมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และอากาศจะอุ่นขึ้นอีกแต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าส่วนภาคใต้จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบางวันค่ะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะจะมีกำลังค่อนข้างแรงบางช่วงจะมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตรจากนั้นจะอ่อนกำลังลงส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเนื่องจากในระยะแรกบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาเสริมปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะหลังจากนั้นจะเริ่มอ่อนกำลังลงประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยและจะเปลี่ยนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมในช่วงปลายเดือนสรุปพยากรณ์อากาศเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยใกล้เคียงกับค่าปกติและปริมาณฝนโดยรวมของประเทศจะน้อยกว่าค่าปกติยกเว้นตอนกลางของประเทศจะมีปริมาณฝนใกล้เคียงกับค่าปกติข้อควรระวังในเดือนนี้มักจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าประเทศไทยบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ซึ่งจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกลงมาได้ยังไงก็ขอให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ